เราก็อยากอยู่ใกล้ใช่ไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเคล็ดลับดีๆแค่นี้เองก็คือใช้น้ำมันมะพร้าวชะลอผิวนะคะชะลอผิวที่จะไม่ให้มันเหี่ยวย่นได้ว่านวดชโลมก็คือผิวหนังมันจะเราจะเช็ดตัวหมาดๆเนาะเราก็จะเอาน้ำมันมะพร้าวมาลงให้น้ำมันมะพร้าวมันจะช่วยเรื่องการกระชับรูขุมขนนะคะคือการันตีได้โดยที่สุค่ะดูแลอาม่าอาม่าในวัยผู้สูงวัยวัยผู้สูงวัยอาม่าก็เก้าสิบกว่านะคะจะเรียกวัยในผู้สูงวัยนะคะคือท่านรอยยับที่ใบหน้า ในแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะอยู่ที่เราดูแลและใส่ใจนะคะแต่บางท่านก็จะมีผิวหนังที่ผิวหน้าที่สดสวยสดใสเพราะอะไรคะเพราะท่านดูแลรับนะคะรับการแบ่งปันที่ท่านมอบให้นะคะการแบ่งปันไม่มีวันสิ้นสุดใช่ไหมคะเห็นไหมคะยิ่งให้ยิ่งได้วันนี้สุก็จะมาแบ่งปันในเรื่องการดูแลผิวของผู้สูงอายุนะคะผิวผู้สูงอายุนะคะในที่นี้ก็คือในวัยผู้สูงวัยนะคะวัยในผู้ง่ายก็คือการใช้น้ำมันช่วยมันก็ได้ผลดีระดับหนึ่งนะคะแต่ถามว่าโดยรวมดีไหมก็สุก็การันตีได้ว่ามันดีเนาะแต่ละหลายๆท่านสูงวัยคืออะไรคะวัยในผู้สูงวัยค่ะก็คือระหว่างอายุเจ็ดสิบแปดสิบ เก้าสิบอันนั้นคือวัยในผู้สูงวัยใช่ไหมคะท่านก็จะมีคะก็คือเป็นผู้ป่วยที่ศูนย์ได้ดูแลแต่สิ่งที่ศูนย์ได้ทำให้อาม่ามันได้ผลแล้วสุก็เอามาแบ่งปันให้ท่านนะคะการแบ่งปันไม่มีวันง่ายก็คือการใช้น้ำมันช่วยมันก็ได้ผลดีระดับหนึ่งนะคะแต่ถามว่าโดยรวมดีไหมก็สุก็การันตีได้ว่ามันดีเนาะแต่ละหลายๆท่านใช้กลางวันได้แต่เวลาที่เราออกแดดเราก็จะควรปิดมัน สักหน่อยนะคะเพื่อมันจะไม่อุ้มแสงแดดมาสู่ผิวหนังเราแต่ถ้าบางท่านไหนที่ไม่กลัวค่ะแล้วยังซึมไปถึงกระดูกได้ด้วยนะคะการซึมเข้าไปถึงกระดูกดีประโยชน์อย่างไรก็คือ ประโยชน์ของเขาค่ะก็ได้ช่วยให้กระดูกแข็งแรงนั่นเองนะคะการที่ทำให้กระดูกแข็งแรงไม่เปราะแตกง่ายมันก็จะทำให้ท่านนะคะเวลาที่ท่านหกล้มหรือท่านเวลาที่ท่านเกิดอุบัติเหตุชมนะคะสุจะมาแบ่งปันนะคะการที่ทำให้ท่านมีผิวหนังที่สวยและสดใสจากไหนคะสุจะเอาเคสอาม่าเป็นตัวอย่างเนาะที่สุดูแลอยู่เราได้รับการน้ำมันมันซึมซับลงไปใต้ผิวหนังใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเห็นไหมคะสุจะทำที่ลงใบหน้าให้อาม่าและสุก็จะนวดใบหน้าให้อาม่าทุกวันนะคะนวดนวดนวดหน้าค่ะนวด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 ให้อะไรคะให้เลือดมันหมุนเวียน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสุภัตตานะคะจากช่องดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตานะคะค่ะมองข้ามนะคะหนึ่งได้ทั้งผิวหนังสองได้ทั้งกระดูกที่แข็งแรงนะคะไม่ว่าจะอุบัติเหตุจากด้านใดก็แล้วแต่เราก็ไม่สามารถจะคาดเดาได้ใช่ไหมคะว่าการเกิดอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเวลาแต่ท่านที่เวลานวดชโลมก็คือผิวหนังมันจะเราจะเช็ดตัวหมาดๆเนาะเราก็จะเอาน้ำมันมะพร้าวมาลงให้น้ำมันมะพร้าวมันจะช่วยเรื่องการ กระชับรูขุมขนนะแต่ตอนกลางวันสุจะไม่ใช้เพราะอะไรคะเพราะมันโดนแสงแดดเพราะว่าน้ำมันอะค่ะมันจะซึมซับแสงได้ดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใช้กับผิวหนังเราค่ะนะคะแล้วยังซึมไปถึงกระดูกได้ด้วยนะคะการซึมเข้าไปถึงกระดูกดีประโยชน์อย่างไรก็คือ ประโยชน์ของเขาค่ะก็ได้ช่วยให้กระดูกแข็งใช้กลางวันได้แต่เวลาที่เราออกแดดเราก็จะควรปิดมัน สักหน่อยนะคะเพื่อมันจะไม่อุ้มแสงแดดมาสู่ผิวหนังเราแต่ถ้าบางท่านไหนที่ไม่กลัวก็คือสภาพร่างกายของท่านที่เสื่อมมาแล้วเราก็ไม่ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ใช่ไหมคะแต่ที่สุก็พูดได้นะคะก็คือสุดูแลอาม่าเป็นหลักโรมผิวน้ำมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวค่ะจะเป็นร้อนหรือเย็นก็ได้นะคะเอาผู้สูงวัยคืออะไรคะวัยในผู้สูงวัยค่ะก็คือระหว่างอายุเจ็ดสิบแปดสิบ เก้าสิบอันนั้นคือวัยในผู้สูงวัยใช่ไหมคะท่านก็จะมีดำก็ไม่เป็นไรค่ะตากได้โดยที่เราจะไม่เป็นมะเร็งผิวหนังได้ด้วยนะคะเห็นไหมคะประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวมีมากมายที่ผู้คนไม่กลัวความเหี่ยวย่นนะคะมันก็จะช่วยได้นะคะการที่เราลงหน้าแม้แต่ตัวสุเองสุก็ใช้ทุกวันนะคะหลังอาบน้ำน้ำมันมะพร้าวที่จะใช้กับหน้านะคะสุจะใช้ตอนก่อนนอนวันนี้สุก็จะมาแบ่งปันในเรื่องการดูแลผิวของผู้สูงอายุนะคะผิวผู้สูงอายุนะคะที่ในที่นี้ก็คือในวัยผู้สูงวัยนะคะวัยในผู้นะคะคือสุก็จะมาแบ่งปันในการดูแลผิวค่ะการดูแลผิวก็คือหนึ่งเวลาที่เราอาบน้ำแล้วเนาะใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะชโลมผิวหนังทั่วหน้านะคะ ผิวหนังใช่ไหมคะ ผิวหนังที่มันเหี่ยวย่นแล้วมันก็จะลดลงเกิดจากอะไรนะคะเกิดจากเซลล์ผิวหนังเนาะที่มัน เห็นไหมคะสุจะทำที่ลงใบหน้าให้อาม่าและสุก็จะนวดใบหน้าให้อาม่าทุกวันนะคะนวดนวดนวดหน้าค่ะนวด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 ให้อะไรคะให้เลือดมันหมุนเวียนนะคะคือสุก็จะมาแบ่งปันในการดูแลผิวค่ะการดูแลผิวก็คือหนึ่งเวลาที่เราอาบน้ำแล้วเนาะใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะชโลมผิวหนังทั่วหน้านะคะที่ท่านหกล้มไปเองนะคะก็คือจะทำให้กระดูกของท่านนะคะไม่แตกไม่เปราะเราจะทำอย่างไรนะคะให้ท่านมีผิวหนังที่สดสวยใช่ไหมคะอยากรู้ไหมคะอยากรู้ไหมคะค่ะมานะคะมาดูมามารับ ผู้สูงวัยนะคะดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตานะคะขอบคุณกำลังใจค่ะ ของท่านมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแต่การที่เรามาดูแลท่านต่อที่ท่านดูแลท่านเองมาก่อนแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่เราได้ความรู้ใหม่ๆได้รับการน้ำมันมันซึมซับลงไปใต้ผิวหนังใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะได้รับการน้ำมันมันซึมซับลงไปใต้ผิวหนังใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นผู้ป่วยที่ศูนย์ได้ดูแลแต่สิ่งที่สุได้ทำให้อาม่ามันได้ผลแล้วสุก็เอามาแบ่งปันให้ท่านนะคะการแบ่งปันไม่มีวันที่ง่ายก็คือการใช้น้ำมันช่วย มันก็ได้ผลดีระดับหนึ่งนะคะแต่ถามว่าโดยรวมดีไหมก็สุก็การันตีได้ว่ามันดีเนาะแต่ละหลายๆท่านโรมผิวน้ำมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวค่ะจะเป็นร้อนหรือเย็นก็ได้นะคะเอาแนวของท่านมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแต่การที่เรามาดูแลท่านต่อที่ท่านดูแลท่านเองมาก่อนแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่เราได้ความรู้ใหม่ๆของท่านมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแต่การที่เรามาดูแลท่านต่อที่ท่านดูแลท่านเองมาก่อนแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่เราได้ความรู้ใหม่ๆของท่านมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแต่การที่เรามาดูแลท่านต่อที่ท่านดูแลท่านเองมาก่อนแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่เราได้ความรู้ใหม่ๆชมนะคะสุจะมาแบ่งปันนะคะการที่ทำให้ท่านมีผิวหนังที่สวยและสดใสจากไหนคะสุจะเอาเคสอาม่าเป็นตัวอย่างเนาะที่สุดูแลอยู่เนาะผู้สูงวัยนะคะดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตานะคะขอบคุณกำลังใจค่ะ ที่ท่านหกล้มไปเองนะคะก็คือจะทำให้กระดูกของท่านนะคะไม่แตกไม่เปราะนะคะแล้วยังซึมไปถึงกระดูกได้ด้วยนะคะการซึมเข้าไปถึงกระดูกดีประโยชน์อย่างไรก็คือ ประโยชน์ของเขาค่ะก็ได้ช่วยให้กระดูกแข็งโรมผิวน้ำมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวค่ะจะเป็นร้อนหรือเย็นก็ได้นะคะเอาแต่ตอนกลางวันสุจะไม่ใช้เพราะอะไรคะเพราะมันโดนแสงแดดเพราะว่าน้ำมันอะค่ะมันจะซึมซับแสงได้ดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าใช้กับผิวหนังเราค่ะนะคะก็คือเป็นผู้ป่วยที่ศูนย์ได้ดูแลแต่สิ่งที่สุได้ทำให้อาม่ามันได้ผลแล้วสุก็เอามาแบ่งปันให้ท่านนะคะการแบ่งปันไม่มีวันมันก็จะทำให้ผิวหนังเหี่ยวย่นนะคะค่ะการที่เราดูแลท่านในการที่ท่านอาบน้ำชำระร่างกายแล้วนะคะเราก็จะลงรอยยับที่ใบหน้า ในแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะอยู่ที่เราดูแลและใส่ใจนะคะแต่บางท่านก็จะมีผิวหนังที่ผิวหน้าที่สดสวยสดใสเพราะอะไรคะเพราะท่านดูแลใช่ไหมคะมาเพิ่มเติมเห็นผู้สูงวัยที่หน้าใบหน้าที่สดสวยสดใสรอยยับที่ใบหน้า ในแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะอยู่ที่เราดูแลและใส่ใจนะคะแต่บางท่านก็จะมีผิวหนังที่ผิวหน้าที่สดสวยสดใสเพราะอะไรคะเพราะท่านดูแลแต่ตอนกลางวันสุจะไม่ใช้เพราะอะไรคะเพราะมันโดนแสงแดดเพราะว่าน้ำมันอะค่ะมันจะซึมซับแสงได้ดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าใช้กับผิวหนังเราค่ะว่านวดชโลมก็คือผิวหนังมันจะเราจะเช็ดตัวหมาดๆเนาะเราก็จะเอาน้ำมันมะพร้าวมาลงให้น้ำมันมะพร้าวมันจะช่วยเรื่องการ กระชับรูขุมขน ของท่านมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแต่การที่เรามาดูแลท่านต่อที่ท่านดูแลท่านเองมาก่อนแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่เราได้ความรู้ใหม่ๆสิ้นสุดใช่ไหมคะเพื่อนๆท่านใดนะคะที่จะมาแบ่งปันให้สุสุก็ยินดีรับนะคะรับการแบ่งปันที่ท่านมอบให้นะคะการแบ่งปันไม่มีวันสิ้นสุดใช่ไหมคะเห็นไหมคะยิ่งให้ยิ่งได้แรงนั่นเองนะคะการที่ทำให้กระดูกแข็งแรงไม่เปราะแตกง่ายมันก็จะทำให้ท่านนะคะเวลาที่ท่านหกล้มหรือ ท่านเวลาที่ท่านเกิดอุบัติเหตุมันก็จะทำให้ผิวหนังเหี่ยวย่นนะคะค่ะการที่เราดูแลท่านในการที่ท่านอาบน้ำชำระร่างกายแล้วนะคะเราก็จะลง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสุภัตตานะคะจากช่องดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตานะคะค่ะเราก็อยากอยู่ใกล้ใช่ไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเคล็ดลับดีๆแค่นี้เองก็คือใช้น้ำมันมะพร้าวชะลอผิวนะคะชะลอผิวที่จะไม่ให้มันเหี่ยวย่นได้ผู้สูงวัยคืออะไรคะวัยในผู้สูงวัยค่ะก็คือระหว่างอายุเจ็ดสิบแปดสิบ เก้าสิบอันนั้นคือวัยในผู้สูงวัยใช่ไหมคะท่านก็จะมีในระดับหนึ่งนะคะเห็นไหมคะเคล็ดลับดีๆเรามาแบ่งปันกันนะคะขอบคุณค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะจากช่องสุภัตตาบายโรมผิวน้ำมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวค่ะจะเป็นร้อนหรือเย็นก็ได้นะคะเอาไหมเราก็อยากอยู่ใกล้ใช่ไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเคล็ดลับดีๆแค่นี้เองก็คือใช้น้ำมันมะพร้าวชะลอผิวนะคะชะลอผิวที่จะไม่ให้มันเหี่ยวย่นได้ความเหี่ยวย่นนะคะมันก็จะช่วยได้นะคะการที่เราลงหน้าแม้แต่ตัวสูเองสูก็ใช้ทุกวันนะคะหลังอาบน้ำน้ำมันมะพร้าว